จริงๆพ่อไม่ต้องมานั่งคุมหนูก็ได้นะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูขับได้
จ้าเก่งแล้วเมื่อวานนี้ใครกันนะถอยรถชนกระถางต้นไม้หน้าบ้าน
ก็พ่อพูดเองอ่ะว่าให้หนูห่างห่างห่าง หนูก็เลยถอยเลย
พ่อหมายถึงว่าห่านมันวิ่งผ่านไปนู่น
พ่อบ้านเรามีห่านซะที่ไหนล่ะ
โอเค ถ้าวันนี้ขับรถกลับบ้านได้แบบปลอดภัยนะ พ่อจะไม่มาคุมแล้ว
สบายมากค่ะพ่อ
นี่ อย่าขับจี้ท้ายรถคันหน้าเขามากนักสิลูก
โอ๊ยไม่ต้องห่วงค่ะพ่อ รถเราใหม่ป้ายแดงเบรกสุดยอดอยู่แล้ว โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย ขับรถยังไงเนี่ยนึกจะเบรกก็เบรกโอ๊ย
เป็นยังไงล่ะเกือบชนแล้วไง
แล้วหัวพ่อเป็นยังไงบ้างอะ
ก็โนนะสิถามได้ โอ้โห
สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้ถือว่าคุณทั้งสองคนโชคดีมากๆนะครับ ที่ไม่เป็นอะไรมาก
หัวโนนี่นะโชคดี
บางครั้งเรามั่นใจแล้วว่าเราขับรถได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องรู้ก็คือการคาดการณ์อุบัติเหตุ
คิดว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้าเหรอคะ
คือการตระหนักถึงความปลอดภัยและคาดการณ์เหตุการณ์บนท้องถนนขณะขับรถเพื่อความไม่ประมาทครับ และจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ เช่น การรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย
ฟังพี่เขาไว้เลย
ระยะห่างที่ปลอดภัยจากคันหน้าคือระยะที่เราสามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย โดยขึ้นอยู่กับความเร็วขณะขับขี่ด้วยนะครับ มีหลักง่ายๆ เรียกว่ากฎ สาม วินาที
เป็นไงเหรอคะ
ทุกครั้งที่เราขับรถ เราต้องคำนึงถึงกฎ สาม วินาที การขับรถตามหลังรถคันหน้าควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย สาม วินาทีครับ โดยให้สังเกตจุดอ้างอิงที่อาจเป็นวัตถุริมทาง อย่างเช่นต้นไม้หรือว่าเสาไฟครับ เมื่อรถคันหน้าขับผ่านจุดอ้างอิงนั้น ให้เราขับรถเพื่อไปถึงจุดอ้างอิงเดียวกัน พร้อมกับนับในใจ สาม วินาที หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หากรถของเราครับขับมาถึงจุดนั้นพอดี แสดงว่าระยะห่างจากรถเรากับรถคันหน้าห่างกัน สาม วินาทีครับ แต่ถ้าสมมติเกิดว่าเราขับไปถึงก่อนนับเสร็จ ก็แสดงว่าเราขับชิดรถคันหน้ามากเกินไป ให้เราผ่อนความเร็วลงช้าๆจนได้ระยะห่างที่เหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสภาพถนนประสิทธิภาพของล้อรถและเบรกด้วยนะครับ หากอยู่ในช่วงที่ฝนตกถนนลื่นทัศนวิสัยไม่ดี ก็อยากจะให้เว้นระยะเพิ่มเป็นสองเท่าครับ
อ๋อดีเลยค่ะ ต่อไปจะได้ใช้เทคนิคนี้
ดีมากๆเลยครับจำไว้เลยนะครับว่ากฎสามวินาทีนั้นสำคัญต่อการขับรถมากๆเลยครับเพราะจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุให้กับเราได้มากๆเลย และผมก็มีเทคนิคในการรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยเพิ่มให้อีกด้วยนะครับ ข้อแรกครับ เมื่อขับรถให้เราหลีกเลี่ยงการเดินรถข้างยานพาหนะอื่นโดยเฉพาะรถบรรทุกและรถโดยสารหรือรถที่มีขนาดใหญ่กว่ารถของเรานั่นเองครับ เพราะการขับรถด้านข้างหรือถูกรายล้อมไปด้วยรถคันใหญ่ๆจะทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยได้น้อยลง ให้พื้นที่กว้างขวางแก่นักปั่นจักรยานผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และคนเดินถนน โดยไม่ขับปาดไปชิดด้านข้างเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เมื่อมองเห็นบุคคลเหล่านี้นะครับให้เราชะลอรถและเว้นระยะห่างระหว่างตัวรถของเราให้มากขึ้น การขับเร็ว ทำให้ตอบสนองต่อสิ่งอันตรายไม่ทันครับยิ่งเราขับเร็วมากเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้เวลาในการหยุดรถนานขึ้นเท่านั้น ดังนั้นยิ่งถ้าเราขับรถเร็วยิ่งต้องเผื่อระยะห่างเลยนะครับ ไม่ควรขับจี้ท้ายหรือปาดเข้าซ้ายขวาในระยะกระชั้นชิด เป็นยังไงบ้างครับได้ฟังข้อมูลแล้ว
สุดยอดเลยครับ ฟังไว้เลยลูก
จดและจำเลยล่ะพ่อ
ดีมากๆเลยครับเราต้องจำให้ขึ้นใจเลยถึงเทคนิคต่างๆที่ใช้ป้องกันอุบัติเหตุครับและต้องเข้าใจถึงสถานการณ์รวมถึงการคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่น่าจะเกิดขึ้นได้อีกด้วยนะครับเช่นคาดการณ์ว่าในเขตโรงเรียนน่าจะมีเด็กวิ่งข้ามถนนหรือเวลาขับผ่านซอยในเขตชุมชนน่าจะมีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจจะทำให้เราหยุดรถไม่ทันได้ครับ
อ๋อ ถ้าเรารู้แล้วก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นบนถนนเราก็จะปลอดภัย
ถูกต้องเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอุบัติเหตุกัน เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้ดูแล้วรู้สึกเลยใช่ไหมครับว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีจริงๆ น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ
โห เห็นแล้วขาสั่นเลยค่ะ
และนี่แหละครับคือความสำคัญของการคาดการณ์อุบัติเหตุที่ผมเน้นย้ำ ถ้าเราคาดการณ์อุบัติเหตุอยู่เสมอ และประเมินความสามารถในการขับขี่ของเราให้ดี ก็จะสามารถลดความกลัวนี้ลงไปได้เยอะเลยนะครับ อย่าลืมครับว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่ความไม่ประมาทของตัวเราเอง แล้วเดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาพูดถึงทักษะที่สำคัญในการคาดการณ์อุบัติเหตุกันนะครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับความรู้ดีๆนะครับ
พ่อ
อะไรอีกล่ะ
ขับกลับบ้านให้หน่อย หนูอยากไปเรียนใหม่แล้วค่อยกลับมาขับอีกที
แหม เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย มามามา
อืมดีแล้วครับ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา รู้ทันและอย่าประมาทดีที่สุดครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ